สำนวนสุภาษิตคำพังเพย กระต่ายตื่นตูม
ถึงบ้านแล้ว
ปูมีข่าวด่วน โรคห่าตำปอดระบาดไปทั่วเมืองเลยตอนนี้ แล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างล่ะ เขาว่าคนตายวันเป็นหลายร้อยเลยปู่ฮะคนตายหลายร้อย อุ้ยแล้วฉันจะตายด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยแย่แล้ว หาตำปอด แล้วเราจะหายาที่ไหนล่ะ ถ้าหาไม่ได้นะคะจะต้องตายแน่ๆเลย โอ้ยข้ายังไม่อยากตายข้ายังไม่อยากตาย โอ้ยไอ้ตุน เอ็งนี่มันกระต่ายตื่นตูมเกินไปแล้ว กระต่ายไหนเหรอจ้าปู่ ฉันไม่เห็นสักตัวเดียว ปะโถ ไม่ใช่อย่างนั้น กระต่ายตื่นตูมเป็นสำนวนหมายถึงอาการตื่นตกใจในเหตุการณ์ที่สรุปขึ้นเองอย่างไม่มีเหตุผล ตื่นตกใจโดยไม่คิดถึงเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ด่วนสรุปเอาง่ายๆ เหมือนในนิทานกระต่ายตื่นตูมที่กระต่ายได้ยินเสียงลูกตาลตกพื้น ก็ตกใจคิดว่าแผ่นดินไหวโลกแตก อ๋อ อย่างนี้นี่เองอ่ะ เวลามีวิกฤตก็ต้องมีสติ คิดตามหลักเหตุผลหาวิธีแก้ไข อ้าวไปหามะกรูด หอมแดง ข่าตะไคร้ ขิง เอามาต้มซดบำรุงปอดกันก่อน แล้วเดี๋ยวเรื่องยาปู่จะบอกสูตรเอง ได้จ้ะปู
ได้จ้ะปู่
่